ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่ 31 ตรงกับวันฮาโลวีนพอดี เราก็จะมาเล่าเรื่องผี ให้น่ากลัวสำหรับวันฮาโลวีนนี้ ไปฟังกันครับ ชื่อเรื่อง คืนหลอนที่บ้านเช่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมคนหนึ่ง ชื่อป๊อป เขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเช่า2ชั้นหลังเก่า ที่ค่อนข้างทรุดโทรมในย่านชานเมือง มันเป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ก่อนที่จะมีคนมาปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อปล่อยเช่า ป๊อปไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขามักจะหัวเราะเยาะเมื่อเพื่อนคนอื่นเตือนว่าบ้านหลังนี้ ดูน่ากลัวหรือมีอะไรแปลกๆจนกระทั่งคืนฮาโลวีนปีนี้ คืนฮาโลวีนอากาศหนาวเย็นผิดปกติ ลมพัดแรงจนต้นไม้รอบบ้านส่งเสียงครวญคราง ป๊อปกำลังดูหนังสยองขวัญอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นชั้นล่าง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียง ขูด ขูด ดังมาจากชั้นสอง เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ ก็ชัดเจนพอที่จะทำให้ป๊อปรู้สึก ผิดปกติ ป๊อปคิดว่าคงเป็นเสียงหนูหรือเสียงแมว เลยเดินขึ้นไปดูที่ชั้นสอง บนชั้นสองมีระเบียงเล็กๆอยู่ด้านหลังบ้านระเบียงนั้นมีประตู ไม้ที่ปิดตายไว้ ไม่มีทางออกไปได้เลย เพราะข้างนอกถูกต่อเติมเป็นห้องเก็บของไปแล้ว เสียงขูดขูด ยังคงดังมาจากข้างในประตูระเบียงนั้น ป๊อปลองเอาหูแนบกับประตูเขาได้ยินเสียงนั้นชัดขึ้น และมันไม่ใช่เสียงหนู มันเป็นเสียงที่คล้ายกับ เล็บกำลังขูดลงบนพื้นไม้อย่างช้าๆเนิบๆและมีจังหวะสม่ำเสมอ ทันใดนั้นเสียงคูด ก็หยุดลง แทนที่ด้วยเสียง แผ่วเบา คล้ายเสียงคนกำลังร้องไห้คร่ำครวญ แต่ก็เหมือนเสียงลมที่ลอดผ่านช่องเล็กๆมันยากที่จะบอกว่าเป็นอะไรกันแน่ ขนแขนของป๊อปเริ่มลุกชัน แต่เขาก็ พยายามคิดหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ ป๊อปรออยู่พักหนึ่งเมื่อเสียงทั้งหมดเงียบลง เขาก็เดินกลับลงมาชั้นล่าง ขณะที่กำลังจะนั่งดูหนังต่อสายตาของเขาก็พลันเหลือบไปเห็น เงา ที่ปรากฏอยู่บนหน้าต่างบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นระเบียงชั้นสอง มันเป็นเงาคน เงาที่กำลังยืนอยู่ตรงระเบียงชั้นสองนั้น ป๊อปยืนนิ่งร่างกายชาวาบไปทั้งตัว เขาจ้องมองเงาดำนั้นอย่างไม่วางสายตา เงาคนนั้นยืนนิ่งอยู่นานก่อนที่มันจะยกมือขึ้นมาอย่างช้าๆ มือข้างหนึ่งยกขึ้น คล้ายกำลังโบกมือเรียก แต่ที่ทำให้ป๊อปหัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มคือ เงานั้นมีเพียงครึ่งตัว มันมีตั้งแต่เอวขึ้นไป ส่วนล่างของมันหายไปราวกับถูกตัดออกไป แล้วเงาครึ่งตัวนั้นมันก็โค้งตัวลงมา โค้งลงต่ำลงเรื่อยๆ จนส่วนหัวของมันพ้นขอบระเบียงลงมา ป๊อปรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองเขามาจากด้านบน หัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ป๊อปรวบรวมสติทั้งหมด แล้วตะโกนสุดเสียง แกเป็นใคร ออกไปนะ ทันทีที่เขาตะโกน เงาครึ่งตัวนั้นก็ร่วงหล่นลงมาจากระเบียงชั้นสอง มันตกลงไปในมุมมืดด้านล่าง พร้อมกับเสียง ตุบ ที่ดังสนั่น ป๊อปไม่รอช้า เขาพุ่งตัวออกจากบ้านทันที โดยไม่คิดที่จะหันกลับไปมองเลยว่าอะไรตกลงมา เขาไม่ได้กลับไปในบ้านเช่าหลังนั้นอีกเลย แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด หลังจากคืนฮาโลวีนนั้น ทุกเช้า ป๊อปจะพบฝุ่นสีขาวปนเศษไม้เล็กๆ ตกอยู่บนที่นอนของเขา และในคืนฮาโลวีนปีต่อมา เพื่อนๆของป๊อปไปเยี่ยมเขาที่บ้านใหม่ พวกเขาเห็นป๊อปกำลังนั่งอยู่คนเดียว ในห้องมืดๆ กำลังใช้เล็บมือข้างหนึ่งขูดลงไปบนพื้นห้องอย่างช้าๆ แคลก แคลก เมื่อเพื่อนถามว่าทำอะไร ป๊อปก็เงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของเขาซีดเซียว และดวงตาของเขามีเพียงครึ่งตา ราวกับถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่ง กูกำลังรอให้ใครบางคนมาอยู่เป็นเพื่อนที่ระเบียงนี่ไง ระเบียงชั้นสองของกู ป๊อปพูดพร้อมกับยิ้มให้เพื่อนๆ และรอยยิ้มนั้นมันก็มีเพียงครึ่งรอยยิ้มเท่านั้น สวัสดีครับ หวังว่าจะหลอนถูกใจ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและฟังเรื่องเล่าใหม่ๆ จากช่องลุงนัดหัดเล่าด้วยนะครับ